สวัสดีครับ ผมนุอนุชิตนะครับจาก KinKaew9shop วันนี้จะมาสาธิตวิธีการใส่สายนะครับ Smartwatch DT88PRO กันนะครับ มาดูนะครับว่าวิธีใส่สายของเราเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ DT88PRO เนี่ยเขาจะเป็นสายที่เป็นลักษณะหมุดขนาด 20 มิลลิเมตรนะครับ หมุดขนาด 20 มิลลิเมตรเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ก็คือจะเป็นหมุดแบบสปริงนะครับ ขนาด 20 มิลลิเมตรเดี๋ยวผมจะถอดให้ดูนะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ จะเป็นหมุดแบบนี้นะครับ หมุดเล็กๆแบบนี้ เวลาที่ใส่นะครับ ให้เราใส่ด้านตรงข้ามกับหมุดก่อนนะครับ ที่ตัวนาฬิกานะครับใส่ด้านตรงข้ามหมุดก่อนนะครับ แล้วก็สอดเข้าไปที่ตัวนาฬิกาจะมีรูเล็กๆตรงนี้นะครับ ในกล้องอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับ รูเล็กๆตรงนี้นะครับ เราก็เกี่ยวหมุดเข้าไปนะครับ พอเกี่ยวหมุดเข้าไปด้าน ที่ตรงข้ามกับหมุดเสร็จแล้วนะครับ กดหมุดตรงนี้ถอยลงมานะครับ เป็นหมุดสปริงนะครับ แล้วก็ขยับนะครับ ขยับสายนาฬิกาของเรานะครับ เข้าไปในร่องของตัว เคสนาฬิกานะครับ หรือว่าตัวที่ตัวล็อกสายนาฬิกาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขยับให้ดู แล้วก็ขยับให้ตรงรูอีกด้านหนึ่งนะครับ ตัวล็อกสปริงหรือหมุดเนี่ยจะดีดขึ้นแบบนี้นะครับ แสดงว่าตอนนี้ล็อกแล้วนะครับ วิธีใส่สายก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ หากใครนะครับสงสัยหรือมีปัญหาในการใช้งานนะครับ สามารถคอมเมนต์นะครับที่ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ วันนี้ผมนุอนุชิตนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ